ไม่ยอมรับความจริง ชีวิตฉันสมบูรณ์แบบ คนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวมักวิ่งหนีปัญหา ถ้าชีวิตของพวกเขามีข้อบกพร่อง นั่นหมายความว่าพวกเขาย่อมมีข้อบกพร่องเช่นกัน การโน้มน้าวให้ตัวเองเชื่อว่าทุกอย่างไปได้สวยนั้นง่ายกว่ามาก ลองพิจารณาเหตุการณ์ต่อไปนี้ดู เหตุการณ์ที่ 4 คุณดูจะเพียบพร้อมไปเสียทุกอย่าง คุณมีอาชีพที่น่าพึงพอใจ มีชีวิตแต่งงานที่หวานชื่น มีลูกที่แสนวิเศษ และมีเพื่อนที่แสนดี แต่มีข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนั่นคือ คุณไม่รู้ว่าชีวิตแต่งงานกำลังจะจบลง ไม่ใช่ว่าไม่มีสัญญาณเตือน แต่คุณเลือกที่จะตีความมันแบบผิดๆ คุณเอาแต่ทำตามแนวคิดที่ว่าด้วย บทบาทของผู้ชาย หรือบทบาทของผู้หญิง จนไม่รับฟังความต้องการของคนรักที่อยากจะสื่อสารและใช้ชีวิตกับคุณให้มากขึ้น กว่าจะรู้ตัวและสังเกตเห็นก็สายเกินไป คนรักของคุณถอดใจจากความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้ว ปฏิกิริยาจากกรอบคิดแบบตายตัว คุณรู้สึกเสียใจกับคนที่ต้องหย่าร้างหรือถูกทอดทิ้งเสมอ และตอนนี้คุณก็เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น คุณคิดว่าตัวเองไม่มีค่า คนรักที่รู้จักคุณเป็นอย่างดีไม่ต้องการคุณอีกต่อไปแล้ว คุณรู้สึกไม่อยากทำอะไรนานหลายเดือน ทั้งยังเชื่อว่าแม้แต่ลูกของคุณ ก็คงมีชีวิตที่ดีกว่านี้ถ้าไม่มีคุณ คุณต้องใช้เวลาพักใหญ่กว่าจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่า มีความสามารถ หรือมีความหวัง คราวนี้คุณต้องเจอกับเรื่องยากแล้ว เพราะถึงแม้ตอนนี้คุณจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นเล็กน้อย แต่คุณก็ยังคงอยู่ในกรอบคิดแบบตายตัวอยู่ดี คุณใช้ชีวิตอยู่กับการตัดสินมาโดยตลอด ทุกครั้งที่เกิดเรื่องดีๆ คุณจะคิดว่าบางทีฉันอาจไม่มีปัญหาอะไรก็ได้ แต่ทุกครั้งที่เกิดเรื่องแย่ๆ คุณจะนึกถึงสิ่งที่คนรักเคยพูดเกี่ยวกับตัวคุณ และคิดว่าอีกฝ่ายพูดถูก คนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตคุณก็จะถูกตัดสินเช่นกัน โดยคุณมองว่าพวกเขามีแนวโน้มที่จะทรยศคุณ ทำอย่างไรคุณถึงจะเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับชีวิตคู่ ตัวคุณ และชีวิตของคุณโดยใช้มุมมองจากกรอบคิดแบบพัฒนาได้ ทำไมตอนนั้นคุณถึงไม่กล้ารับฟังคนรักของคุณ ความจริงแล้วตอนนั้นคุณทำอะไรได้บ้าง แล้วตอนนี้คุณควรทำอะไรต่อไป ก้าวไปข้างหน้าด้วยกรอบคิดแบบพัฒนาได้ สิ่งแรกที่คุณต้องทำความเข้าใจคือ ชีวิตแต่งงานของคุณซึ่งคุณเคยคิดว่ามันเป็นไปได้สวยนั้น ไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้ายแต่อย่างใด มันอยู่ในระหว่างการเติบโต แต่ต้องหยุดชะงัก เพราะไม่ได้รับการเอาใจใส่ คุณต้องพิจารณาให้ดีว่าทั้งคุณและคนรัก มีส่วนทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และที่ต้องพิจารณาเป็นพิเศษก็คือ ทำไมคุณถึงไม่ยอมรับฟังคำขอของคนรัก ที่อยากใกล้ชิดและใช้ชีวิตร่วมกับคุณให้มากขึ้น เมื่อพิจารณาประเด็นเหล่านี้ คุณจะตระหนักว่ากรอบคิดแบบตายตัว ทำให้คุณมองว่าคำขอของคนรักเป็นคำวิจารณ์เกี่ยวกับตัวคุณ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่อยากได้ยิน นอกจากนี้ คุณยังตระหนักด้วยว่า คุณกลัวว่าอาจไม่สามารถใกล้ชิดกับคนรักได้อย่างที่อีกฝ่ายต้องการ ดังนั้น แทนที่จะพูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนรัก คุณกลับทำหูทวนลม โดยหวังว่าปัญหาเหล่านี้จะหายไปเอง เมื่อความสัมพันธ์เริ่มจืดจาง สิ่งที่เราควรทำคือ พิจารณาปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด จุดประสงค์ไม่ใช่เพื่อตัดสินตัวเองจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้น แต่เพื่อเอาชนะความกลัว รวมถึงเรียนรู้ทักษะการสื่อสารที่จำเป็น ต่อการรักษาและสร้างความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นในอนาคต ท้ายที่สุดแล้ว กรอบคิดแบบพัฒนาได้จะช่วยให้ผู้คนก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับความเข้าใจและทักษะใหม่ๆ ไม่ใช่คำตัดสินและความขมขื่น มีใครสักคนในชีวิตของคุณที่พยายามบอกในสิ่งที่คุณไม่ยอมรับฟังหรือเปล่า จงก้าวเข้าไปในกรอบคิดแบบพัฒนาได้ และรับฟังคำพูดของพวกเขา